สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ ตอนนี้ก็ฟาเราเกมแล้วค่ะ บอกว่าอัดแค่สามนาพอ ประสัน ข่อยนะบอกเจ้า
ข้อยก็บอกว่าสิ
สามนาเด้อ สามนา ห้ามเอา ห้ามมาเด้อ นานี่มันเอาบ่ได้ มีความสามารถปานใดก็เอาบ่ได้ดอก มันบ่ทันแห้ง ประสาน ไป ไปเอารถไถมาไป อีหลี เขาเจ้า เจ้าบ่ได้กินข้าวเที่ยงแท้ๆ มื้อนี้ ฮะ บ่ เขาไปขนมัน โอ้ ขนดิน โอ้ ขนอัน ลากดึงกระซากไปทางคุณไปแล้ว บอกว่าอย่ามา อย่ามา กูก็ว่ามันเป็นหยังคือโดนแท้สามไห้แบบซาน เกมจนได้ เกมละละ มื้อเช้ามันก็เกม ข่อยไปพระท่านซื่อๆ บอกว่า บอกว่า บอกว่า
ในจมในยามดู
แม่นดอก เขาบอกอยู่ มิดหล่อเลยบาด บ่มีหม่องหยังเกาะเลย มันขี้ดินมันโอบหล่อไปเบิด
ไปแยกอาทิตย์มันแห้ง
มาขอนนำหัวปอก งานก็เร่ง เอาเฟือง ห่อเฟืองมาใส่แบก
อันเก่า
เหยียบเน็กลง ไปไปจมจมมิดมิดมิดบาดนี้มองหันแล้วมองน้อง ไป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  แบกเอาใหม่ไปงัดงัดไปใส่หล่อข้างหน้าให้มันบืน
บอกคือมันงัด
จมนะเก่าๆพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ตะมี แม่นดอก คอยบอกเจ้าแล้ว เอาแต่สาวไฮเด้อบอกมั่งไปสิไปเอานั่นเอามอเตอร์ไซค์แล้วคันไหนไปเอา เก็บของออกเอามอเตอร์ไซค์ข่อยไปเอานี่กุญแจมันจะขี่ง่ายมันจะขี่ไว เก็บกับเขาใส่แน่นั่น ในรถสลิงไว้ กูเซ็งอีหลีลมมาโลก เก็บทรงละไม่อยู่ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะสุดท้ายเราก็ต้องพึ่งรถไถนะเมื่อเช้าก็พึ่งรถไถนะคะ
นี่ไม่
เอาไอ้ใช่เบิ้งเอ่ยขึ้นเบิ้ง เดี๋ยว โอ้ยให้เพิ่นมาก่อน <laughs> ว่าคือได้ยินอีกเดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อน
จมไปเรื่อย
เสียงดี เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวโบสายลุย เดี๋ยวโบไปเอารถขึ้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ